โอเคครับด่านแรกตรงนี้ฮะเลเวลที่หนึ่งใช้เวลาสร้างยี่สิบสามวันโอ้ทำไมใช้เวลาสร้างนานจัง ไปเขาอ่านหาเสียวเฉียงมือขีเมียนดอกน้ำดอกเกมมาซอไปกันอย่างรวดเร็วฮะเราจะต้องหาน้ำลงนะฮะนั่นแหละแบบ dropper มันก็จะต้องมีน้ำลงใช่ไหมมันคือน้ำหรือเปล่าน้ำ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  <laughs> ผ่านง่ายๆ save ฮะอันนี้คือด่านที่สาม สาม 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 สามแล้วนะฮะอย่างรวดเร็วเลยฮะด่านเหมืองแร่ใช้เวลาสร้างสาม สามวัน ว้าวไงไงไงว้าว มี sound effect ด้วย รายการนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเนี่ยแต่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 รู้สึกแก่ มันมีอยู่หรือเปล่าเหมือนไม่ได้ยินแล้วเนาะใช่ไหม แต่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 มันคือรายการอะไรอะ แต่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  ดูชัดๆนะยากมากขออนุญาตสวดแป๊บหนึ่งอะเปิดประตูเก้าเก้าเก้าเปิดประตูเปิดประตูไปมาแล้วก็อยู่แล้วทำไม โอเคฮะกระโดดถึงแล้วเราข้ามไปตรงนู้นเลยได้ไหม ทำไมคนทำแบบเขาต้องเอาบล็อกล่องหนมาวางไว้ด้วยเนี่ยไม่เข้าใจว่าเดอะแมวมันมีบล็อกล่องหนใช่ไหมมีบล็อกล่องหนใช่ไหมคนทำแบบเกรียน